สบายดีสบายดีพี่น้องทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สองพ่อเมียพาอยู่พากินคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ฝนตกบ่ได้ไปไสเนาะพากันเฮ็ดอ่อมหม
ทำเมนู
ู
อ่อมหมูพี่น้อง
ฝีมือบ่าวสุกพี่น้องมาเบิ่งว่ามันสิเป็น
โอ
ป้
แซ่บบ่
้
าดโอ้พี่น้องพี่น้อง
อันนี้บ่าวสุกเป็นคนอ่อมเลยพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งในสองคนใดเด้อ
ติดอ่อม
โอ้
พี่น้อง
ในซ่องบ่าวสุกคนอินดี้เด้อ
มาสิมากินข้าวพี่น้องสามัคคีกันอ่อมหมู
กินข้าวเพศเนาะ
หอมอีดีพี่น้องหอมทะลุจอ
ซีอยู่บ่
พอแล้ว
<laughs>
ซีหลายเถื่อเลย
ไง
ซิมจนอิ่มก่อนเนี่ยนะ
เที่ยงจนอิ่ม
แม่พี่น้องเอา
ตักเลยเนาะ
ตักเลยซะ แต่ว่ามันจะตักเลย
บ่ได้จักเลยจักหมู
ตักหมู
อืม
เฮ้ยจะลืมนี่
เอ้ยมาธรรมดาเลยเด้อแล้วก็แจ็คเด่นหมก
เออจักเลยจักหมู
<laughs>
ตักหมูกระตัก
กินข้าวเพลพี่น้องเที่ยงนะเนาะ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยตกเบิดมื้อเบิดเว้น บ่ได้เฮ็ดหยังมื้อนี้จักสิไปไส
ไปใช้
โอ้พี่
ฝนตกเบิด
บ่ได้
น้องโห
มื้อหลายไปไสบ่ได้
เอา
ฝนตกแห้งฝนตกดิ
เบิ่งไกลๆพี่น้องผู้ความเป็นตาแสบเนาะ ป๊า
ฝีมือบ่าวสุกทั้งหล่อทั้งเฮ็ดกินแซ่บเนาะ
ด เออ
ค่ะ ปรารถนาไผเนาะ
เออบาสนาไฟเด้สิได้เว้าสุกพี่น้อง
นะไผได้เนาะสิได้ซะเนาะ
เว้นกรรมไผเนาะ
บาสนาไฟสิได้เพิ่นไปเป็น อันน่ะพ่อพันธุ์
ขอพัน
มีด่านไงนะ
ได้กำไรได้ไอ้สุกนี่เฮ็ดกินก็เป็นรู้ก็รู้หากินก็มาน
เนาะ หากินกับมาเนาะ
อืม
หาเงินก็เก่งอีก
เออ
จ้า
กำไรด่วนๆได้นี่
ไปได้ไปกำไรล้วนๆนะครับพี่น้อง
พันผู้ใดกูก็สินอนเบิ่งแล้วแนวนี้
อะโถ
<laughs>
เพราะว่าเห็ดเป็นเบิร์ดเลยเด้
เออ
ต้องเฮ็ดหยังเนาะเอาครัวเฮ็ดแทนเนาะ
ตัวเห็ดแค่
ผัวหาเงินเฮ็ดกินหากินโอ้ เมียบ่ต้องเฮ็ดหยังซะ
ตักแบบบ่ปรุงเลยนะเฮ็ดแบบ
เอาแหละ
เอา ไป
อู้พี่น้อง
กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
หันจางหันเอาป้งหมอหันเขาจะเปื่อย
เออเดี๋ยวหาสิปรุงหมอ
ปรุงหมอก่อน
ที่สุด
หาปรุงไป
ปง
กินโดด มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ
ได้เลยพี่น้อง
สวัสดี พี่น้อง
อ่อมหมูแซ่บๆฝีมือก่อน
ไปน้องบ้าไปนั่งโลด เออมันไปหันเนี่ย
มาน้องปลา
จะคือข้างโต๊ะเป็นอะไรบ่
นั่งโลดนั่งใช้ก็ได้
พอดี กินข้าวเที่ยงพี่น้องเลย
เออนั่งหันเลย
สบายดีเด้อพี่น้อง
กินเขากินเขาฝนตก
เขาซีมือสองผัวเมียเนาะ
ต้องคุณแม่เห็นอยู่กินอันนี้แกงหน่อไม้เข้มเนาะ
กินดีก็แกงหน่อยก่อน
แกงน้ำใหม่น้องป้าเมื่อคืนนี่ก็ แสบอยู
มันก็แค่วิไลแล้วไฟแบบมันก็
่
บ่ได้เข้ม
อืม
เริ่มมัน
เข้มน้อยหนึ่งน้อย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 หนึ่ง
หน่อย
เก็บน้อยหนึ่งเสียงยาวๆอ่ะ แค่อ่อมหมู ไผเฮ็ดนี่ บ่สุกเหรอบ่ข่อยสิเลย
ไปแล้ว
ฝีมือบาสุกกับเบิดเท่านั้นเด้
อื
โอ้
จ้า
หวานเนาะบักเกลือเนาะ
ยางกล้วยดำมืดมือค่ะ
ป้าจูคือแสบค่ะ
กินไม่หลาย
อ๋อดีเด่นนี่
กินไม่หลาย
แบบเบิด
มาเออรัดมาเอา
แบบเนาะแสบมันนัว
ขาเป็นอันตักอันตัก
หากิน
<laughs>
แม่คุณตุ๋ยเนาะ
ขาเดี๋ยวทำโตข่อยครั้งหนึ่ง เออนั่งนั่งนั่ง
เมื่ออยู่บนแบบบนแบบตุจะอาจจะนะ
เขาเนี่ยลองถูกปะ
เบิดอยู่
มาจะร้ายดู
อืม
เอ๊ะ
เนี่ย
เออได้อยู่
ตัวหน่อยเนี่ยเนาะ
ก็ได้บ้าง สบายดีเด้อเอฟซีสติ
เอวบ้านไปใช้คือวงมากิน
ไปส่องแม่
ว่าจะไปเคสยังว่า
โอ้ขอดื้อ
ไปฝากของ
ไปฝากของให้
เออ
อย่างเนาะ
อัน พี่
เห็นสายป่านแข่งฝนมาเปียกเบิด
เป็นไปโรงเรียนบ่
เอาใหญ่ไปดับ
มันไปโรงเรียนบ่
มันโจ๊กเบิดมือ
เออได้อยู่
ฝนแห้งขนาด
ตกแถวหยุดแถวตกแถวหยุดจังซี่แหละเนาะ
พายุเข้า
ไปสอนมันโต๊ะ
พายุมันเข้า
ตกมือ
แข่งกันบ่
เอาเรื่องกันบ่
ไหวก็ไหมจะสู้เออ
อยู่หันแหละไหม
ไหนแล้วค่ะ
มันแรงพยายามจิบ นอนยามจิบแล้วเหมือนกัน
บ่เอวะ
อืม
อะไรบอก
จักจะถือบ่ถือบ่ได้ทำ แต่ว่าได้จิบ
บ่แดดเนาะ มันแดดแดดมันไปโดดโอ้ยเนาะมันเนาะ
เรื่องขนาดแล้ว
หืมยังย่นเฮ้ย
ยุ่นยุ่นยุ่นไปเราว่า
บ่เห็นลุง
เพิ่นอยู่เขาย่นดินใส่เนาะ
อยากเอาอากาศเนาะ
แอนแหงมันบาง
ลวกปากว่าน้องปลา
ลวกปาก บางหันกูจนปากโป้ง
หัวหลบปาก
มีไม่เลยก็กินเลยเนาะ
จะได้ก็จะได้บาดนี้โอ้โหอยู่จัง
ใช่เอาของซื้อ
อ๋อเบา
ข้าวจะมือเอา แกง ออมหมูกระดูกอ่อนพี่น้อง
นัวเนาะครับ
ข้าวตัว
กินจะ
อืม
หาบ่ให้ตูแม่กิน
เออ
เฮ็ด
เห็นยังไงเฮ้ย
ที่บ่เฮ็ดบ่เป็นเดี๋ยวเฮ็ดเป็นเบิดบ่
บอกเลยมันเป็นเบิร์ดยังบ่เห็นคุณแม่
กูเฮ็ดทำบ่ได้แซ่
เอาไปเอามาเสียบตัวอีแม่อีกเลยดิ
กินจัง นี่แต่นอนแล้วก็ไอ้แม่เฮ็ดแต่ก็ลุกขึ้นมากินแล้ว
บ่เฮ็ดกินบ่แซ่บ
อีดุเท่าละพี่
เฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าไม่จะต้องเห็น เฮ็ดแล้วนอนแต่แล้วแล้ววะลุก
อืม
แม่จอนบ่
ขึ้นมากิน
อืม
ไม่ได้เฮ็ดเวียกแล้วพอลุกขึ้นไม่นอน นั่งนอนขาต้องเห็นกิน
ขังลูกโคตร
ให้เวลา
ปวดปาก ว่าไงเว้ย
ทำไมไม่ละว่าสิออมยังเขาก็ซอยละพักไว้เลยเตรียมให้แล้วเฮ็ด
มันได้ยากนะ
นี่เสาเลยดิฝน
มันตกตอนเช้าตอนแลง
เลือกเขาเอา เฮ้ยสามหมูนะมันตกเนาะขอหน้า
ตกมากแหละแบบว่าเป็นยุกเป็นยุกเนาะ หวยก็ตก
เมื่อคืนนี่แห้งแกนผ่านเนาะ
เหนื่อยแล้วก็ตก
อย่าไปพูดเสียงไปหอด
ตกหอบนี่ปลาคือสิลงเบิดพี่น้อง
มา
มันแดน
ฝนตกแรง
ปลาคือสิลงเบิด
มันกลายไปผุนเนาะ
อืม
อืม
กระดูกอ่อนมันแสบ
มันไม่ถูกใจมาใหม่เลย
อืม กินมานะ
แต่เป็นแกงเก่ายังบ่เป็นตาอยาก
ก็กิน กินแล้วเมื่อคืนเนาะ มันอุ่นรสชาติมันอยากเปลี่ยนเลยนะ
เอาเป็นทอดแซ่บ
ปวด
ถอดเนี่ย
น้ำใหม่นี่
เนี่ยบ่เคยกิน เจียว
ปลากิน
แกงหน่อไม้
กระเทียมแล้วก็เอาแกงใหม่ลง
ปลาบ่แม่นแล้วอะนะ
โอ้
หัวที่อันนั้น
หัวเนี่ย
กินอีหยัง
แซ่บคือกัน
เราใส่น้ำมันหมูเหรอ
มันตำบักหุ่งที่ไปถอด
โอ้ที่ว่า ขัวแกงหน่อไม้
แกงใหม่อีกแล้ว
ที่ว่าหน่อไม้ที่ชื่อ
เพราะเราแกงหน่อไม้ไปขัว
แกงใหม่
อุ่นแล้วอุ่นจะแบบไปถอด
แซ่บ กินอะไรมาก
ถูกผักเทียมใส่น้ำเหรอ
ว่า
ผักเนาะ
สูตรได้ของมันอีก
กินมาเบิดแล้ว
เอาไปลองเฮ็ดกินเบิ่ง
แย่ไปแล้ว
มันสิเกิดแบบว่า เบื่อแกงหน่อไม้นะลองเฮ็ดเบิ่งกันนะวะ
เปลี่ยนเมนูใหม่
แม่ก็เฮียคือของขวัญนะ กระดูกมัน
หมูเต็ม
เขาให้มันบ่ได้เลยเนาะ บ่ได้ก็บ่ได้ให้ไงนะ
ทุกกระสอมกระสอมซักกูได้กินแต่เขาปีนี้
เสียดายเด้
ที่จ่ายมันก็
บ่ตายดอกมันหัดมันเขามันบ่อยากถอกนี่แหละนะ
มันมาถอ
พอว่าถอ
แล้วมันบ่ถอกมันอยู่เทิงมันก็บ่ถอกมันสูดมันเป็นหยอดสูด
คือแบบมันสุดนี่เนาะ
เป็นมันกินก็คือหยาไปเสียเนาะ
เรื่องมันไหนมันถอกอย่างมันจะเตี้ยบ่จ้าเนาะ
เขาตาย
คือสิได้อยู่ว่าหาสิบสอบบ่ต้อง
แล้ว ถ้ามันถอกปลาเนี่ย
อยากแต่มันเป็นสีเด้อ
อย่างมันถอก
มันบ่ทันถอดถอครับ
กันนึง
บ่เห็นหอดมะบ่เห็นหอดแม่น
เดือน 11บ่เห็นม่านเห็นแม่
จะได้ดีเนาะ
อันเด้อม่านอันหนึ่งสองอันนะกอบักง่ายๆ
เป็นแบบมัน
สงสัยอัน
ดับไปเด้อ
มันเดี๋ยวมันบาด
ท้องอันนั้น ท้องเนี่ยก็คือน้องมดลูก
เราโคก
เออ
มันเป็นท้องมันใช้บัดนี้
มันไปถอกน้ำตรงหูตรงหูกินเบิดละ
ไปท้องนี่กกสามสาโหจ้ะ
มันจะเธอแต่มันเป็นเนาะเนาะเป็นเนื้อหนึ่งเนาะ
เขาลำก่อนเลย
ความหนา
เขาลำแต่ว่าปี
ใช้ลำดานี่ถือแซดเบิด รู้แล้วว่านั่นแจ้งก็ถือแซด
ที่มากับแจนนี่เดี๋ยวแล้วก่อนหมูเขาแล้วก็น่ะ
งานเขา
ยำจะเสียไม่งั้นจะ กวดกวดกวดอยู่
แถวก็ดี
ดีอะไรแขวเพิ่น
แถวมันจะ
คือกันก็
ไอรอนอันนั้นยำหนัง โอ้ระบาเสียงบดอันทุกสี ขวาขวา
ขึ้นไม่ได้ตามเท่านั้น
เดี๋ยวนี่เนาะ แล้วซุปนี่เกินเลย
ยำไม่ร้าน
กระดูกอ่อนนะ ยำอะไรแล้วค่ะ
ตักกับคุณทุก
นั่งมือละเดี๋ยวไปตักมาเองเนาะ
แต่บดีสีมือเบาสุดหน่อย
มากมากอะไรออก
เออพอจะพอแล้วไปใส่
นั่นน่ะนะ
ถ้ามีผักกาดดอกแสบไม่ถูกเนาะ
ที่เขาใส่
นั่นใส่ปะ
ผักกาดดอก
แผลพี่น้อง
อีพอไหม
ตักเพิ่มตักเพิ่ม
กินแกงนมอ่ะ
จงไปแล้ว
ต้องแบบได้จังน้อย มาหิวเดี๋ยวหิวเลยนะ
แซ่บแซ่บ
น้าเฮาเลยจะสาว บอกไม่ให้เฮ็ดบอก
ยังไปยังมา
เด้
มันเล่นจะ โอ้ เออ
เอามาเอาเงิน
มาหาเขาต้องหาหัวเพลง
มาถูกเสือวัดนะ
มาเลยพี่น้อง
กินข้าวน้ำกันเด้อ
มามาพี่น้อง
ขอไปบอกว่าอ่านเรื่องก่อน
ให้เบิ่ง
แซ่บเป็นแซ่บเนาะ
สิ แซ่บ
แม่พี่น้อง
ตื่นแต่นอนก็ได้กินซีมือบ่าวสุกกันเนาะสาวหน่อย
แม่
ได้บ้าซุปมีโชคดีเหรอพี่น้อง
ตีมแพ้จ่องไว้ล่ะ
ลูกมันก็สิเอากูอยู่บ่สุก
ใจคอยร้องไห้พี่นะ
กูอยากรู้กูดังแหมติ
แรงมาก
ขอกระยานลูกขอหัวใหญ่
เฮ้ยไงแล้วมันก็ลอยได้เด้อเออ
กูสิออกบ่ได้
เตียบมาเทือผสมกันมาเทือออกมาดอก
ว่าไงยังแหม
มีแต่บอกสู้คนดังหมูเนาะ
บอกกระบาเพ้อเอ้ยพี่น้องเอ้ย
หัวกันใหญ่ดังกับแหม่พันว่าโอ้ตาย
ก็เอาหรอกลูกกูเอามึงหรอก
อยู่ดิ
ไม่ใช่ดีทางเปิดเอ๋
เขาไล่
ข้านั่นก็ปีงกล้วยพี่น้อง กล้วยดิบ <laughs> กล้วยบ่สุก
อืม
มันบ่แหลกเด้อ
กินก่อนดอกพี่น้องเอ้ย พี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วเนาะ เฮาสิมาเฮ็ดอันนี้
กล้วยสาบ
ทอดปลากล้วย ปลากล้วยมันดิบมันปีกบ่ได้ก็เลยสิทอดเอา
คนไทยเอิ้นกล้วยสาบ
เห็นบ่ น้องปลาเป็นคนพานกล้วย ลองเบิ่งบ่เคยทอดจักเทื่อคือกันนะนี่
ก่อนทอดตะกี้หันทอดเป็นหนอเป็นหนอ
ว่าจังซั่น แซ่
บ่เคยทอดเองมีแต่ซื้อกิน
เออ
อ๋อเคยทอดได้เถอะเด้อ แต่หูเคล็ดลับมันต้องเฮ็ดแนวใด
ให้น้องปลาเฮ็ดให้กินซะเด้อมื้อนี้
แต่ข้าตะกี้มันกล้วยเป็นเครือเป็นเครือเด้
น้าสาวหันได้เฮ็ดแซ่บเช้าใจเนาะปลาเนาะ
เฮ็ดขาย
แล้วเฮ็ดขายแซ่บๆแล้วเฮ็ดแล้วใส่งาน้ำแล้วทอดนะปลา เนี่ยน้องปลาเป็นคนเฮ็ดให้กินเด้อมื้อนี้ สิเอามาเป็นขนมกล้วยอยู่บ่
แม่ถ้ากระทอด ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ทอดเลยเอา
พานกล้วยใส่น้ำพี่น้องบ่ให้มันดำเนาะเพื่อบ่ให้มันดำ
เป็นประมาณนี้
กล้วยสุกน้ำบ่ทันอยากก่อน
กล้วยตึงเป็นตาแซ่บ
มันเถิบนะ
เขาจะฮับซื้อกล้วยนี่แล้วไปทอดขายอยู่สิ
ไปทอดกิน หมอเพื่อหมอที่สองสุกหมอที่หนึ่งก็เบิดอะ คอยทางกินน้ำ ทอดน้ำกินน้ำ
ทอดกรอบๆเนาะ ทอดกล้วยทอดมันขายป่าเฮ็ดอาชีพใหม่ไปป่าอาชีพเสริม
แต่ที่
น้ำมันมันแพง
อันนี้น้ำมันแพงเห็นว่าขายถือบ่ได้เห็นว่าเขาขายแพงขนมกล้วยขนมทอดนะเขา ถ้าเขาขายแพงกว่าเก่าน้ำมันมันแพง
เนาะ
แพงทุกอย่าง
ไปพี่น้องคะเบื้องต้นเฮาถอด ผ่านพี่น้องตอนนี้ชาวตีบเอาบักกล้วยลงเลยเนาะ กำลังผดดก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 
ผดดกดก ผดคือไก่เนาะ
นี่ มาใส่น้องปลาเอ็ดไปกินแน่น้องปลาข้าฟานกล้วยจะหน่อย
ในชอบตีทอดโดดจะสฟาน คือให้ทอดเป็นกันนะพี่น้อง ต้องยักอยู่เนี่ย
เออได้ยังไง
เอาเอา
ทอดกล้วยพี่น้องเอ้ย เห็นแต่เขาจะถอดขายเนาะขนมเนาะปลา ขนมทอดกล้วย นางมาเอา เออ เดี๋ยวเบิ่งว่ามันสิเป็นตะกินอยู่บ่ คนเศร้าเลยพี่น้องไหวเลย มาเป็นบาทเป็นบาทเนาะพนก็ดี
เนี่ยมาอีกแล้วนะ
ห้าสิถอดมันในได้เต๋อเบ้อ เป็นเสือขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำ แซ่บพี่น้อง ชิมเบิ่งแม่ทำแมง ป๊าด พี่น้อง
แซ่บ แซ่บ
ฮู้ว่าทอดกล้วยแซ่บนี่ เพิ่นว่าทอดแต่เหิงก็ดีแล้วเด้เนาะ
แซ่บ
แบบบาน แบบบ่บาน
แบบ น้องปลาเฮ็ดบาดนี้ คนๆ น้องปลา เอาจองที่ละ จังซี่บ่
แซ่บอีหลีเนาะ กล้วยเหลืองพอดีนะ
พอดีแซ่บ ป้า
แซ่บมันๆ เนาะ
ป้า น้องปลาเฮ็ดให้สิเป็นตาแซ่บ <laughs> คนงามเฮ็ด อย่าเอาเบิ่งหั้นในจานตัวนะ ตัวนี้ ข่อยลอง ข่อยลอง
แบบบ่ใส่น้ำตาลมัน
เออ ตัวนี้
มันมัน
นี่ มัน
มันแซ่บคือมันฝรั่งกล้วย แซ่บกว่ามันฝรั่ง
เฮ็ดขายเลย
ยาก มันเฮ็ดง่าย
นั่งถอดรถหัว
เฮ็ดแบบบานนำ เฮ็ดแบบบ่บานนำ บางคนเขามักแบบบาน บางคนเขาก็บ่มักแบบบาน
ผ่านพี่น้อง
คล้ายๆ อย่างนี้เนาะ
ได้สูตรแล้ว
เฮากินได้เฮาก็เบื่ออีกบาดเฮา
ขายสูงไม่ได้
นั่งแต่เหิง ทอดเอาซะมันเดียว
คุมปีกนี่เนาะ
คือใจร้ายแท้ บัดนี้มันสิบ่กรอบคักๆ
กรอบ
เชื่อน้องปลาเนาะ เชฟเคยเฮ็ด
กรอบอยู่ดอก มันก็
สิได้กิน ทอดบางอย่างผิดพลาดพี่น้อง ทางเทคนิค <laughs> น้องปลาใส่กล้วยหลายมันติดเนาะ เราต้องใส่
มันหน่อยนะพี่น้อง
อันน้อยหนึ่งจังซี่หั้นนะ เออ พอก่อน น้ำมันหน่อยพี่น้อง เออ เราต้องคอยใส่ เพราะว่าบางอย่างนี่น้องปลาใส่อันนั้น ย่อขึ้นบ่คะปลา ปลาย่อขึ้นบ่คะ
บ่กรอบก็กินมันนะ
เอ้า ข่อยอยากแห้งกันทำเองวะ เออ เอามาผีเบิ่งสิจี้
นี่
มันบ่กรอบมันบ่แซ่บ มัน คือกอยนี่ กอยเว้ย
ทอดกล้วยหางเพิ่นก็บ่แล้วเนาะ
อย่าเผาได้ปลา อย่าเผาลง
บ่ต้องหรอก
นี่ไฟมัน
กำลังพดพี่น้อง
ก็แซ่บไปได้เลย
แซ่บบ่ล่ะ พี่น้อง ทอดกล้วยเฮาแล้วแล้วนี่ แต่ว่าแล้วแล้ว
บ่ใส่น้ำตาลก็แซ่บคือกัน
พี่น้อง
กรอบเลย
กรอบ
มาสินะ
พี่เบิ่ง
สบายดีเด้อ FC สาวตีบ
ตำอิดปิ้งพี่น้อง
อุ้มขนมได้นี่
มันบ่สุกก็เลย
ทอดเอา
ทอดเอาแซ่บกว่าเนาะ
ทอดเอาแซ่บกว่า มันหอมพี่น้อง แล้วมันก็กรอบ
แซ่บ
แซ่บ กล้วยแบบนี้นะ เขาเจ้าทอดเฮ็ดขนม
ก็แน่นี่ แต่เขา คนไทยก็เอิ้นกล้วยสาบ
บ่ มันก็มีโตสุกหน่อยหนึ่งหั่นแหละ
เออ โตสุกเขามันสิหยาบนั่นนะ
เหนียวๆ แล้วก็ปิ้งน้ำมันแห้งจ้ะ
แม่น
ผ่านเนาะ
อ่ะ แม่นนะหั่นก็แซ่บอยู่ แต่มันเหนียวอะไรเนี่ยนะ
แบบนี้ บางคนเขาก็เจียมน้ำตาลโห้ยพี่น้อง มันก็แซ่บอีกแบบนึงเนาะ
แต่คนมักเนาะ อันนี้นี่ก็แซ่บแล้ว
เอาแบบนี้แซ่บเด้อ
แซ่บเว้ย พี่ใจมันเหลืองแล้ว
หอมเนาะ มันน่ะ
ครั้งแรกก็ยังเคยทอดกล้วย บ่เคยทอดจักเทื่อ
คนเนี่ยมันสิหมายนะ
แต่กี้หาข้อยทอดได้เด้อ
ตัดมาแล้วก็มีแต่อบกินแล้วปิ้งเนาะ บ่ทันได้เฮ็ดเมนูอันนี้จักเทื่อเนาะ
แม่น บ่ทันเฮ็ดเมนูอันจักเทื่อ
แต่กี้หาข้อยทอดได้เด้อ เพื่อหม้อที่สองสุก หันหม้อที่หนึ่งเบิดได้แล้วเอ้ยหน่อย ข้อยทอดน้ำกินน้ำ
โอ้
เบิดก่อน
ไปพี่น้อง
แซ่บ
คลิปเฮาสิได้จบไปเลย ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ที่สำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เฮาเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้า